สวัสดีครับ ผมนายพิสิทธิ์ชัยจีราธนศักดิ์ อายุ 20 ปี กำลังศึกษาในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปีที่ 2 สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ และรองนายกองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย วิทยาลัยเทคโนโลยีบริหารธุรกิจสมุทรปราการ คติพจน์ประจำใจ อยากสูงต้องเขย่ง อยากเก่งต้องขยัน เป้าหมายในอนาคตของผม หลังสำเร็จการศึกษาจากวิทยาลัยเทคโนโลยีบริหารธุรกิจสมุทรปราการ คือศึกษาต่อในระดับปริญญาตรี สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ ณ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง จุดเด่นของผมคือการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยเฉพาะด้านการประหยัด อดออม และเสียสละเพื่อส่วนรวม มีความใฝ่รู้ใฝ่เรียน มีจิตสาธารณะ สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้เป็นอย่างดี ในปีการศึกษา 2565 ได้รับรางวัลเกียรติบัตรนักเรียนที่ร่วมพัฒนากิจกรรมกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรสวน900,000 จังหวัดสมุทรปราการ ได้รับรางวัลเกียรติบัตรเหรียญทอง การแข่งขันทักษะวิชาชีพภายใน การพิมพ์จับเวลาภาษาอังกฤษด้วยเครื่องคอมพิวเตอร์ และทักษะวิชาการประกอบเครื่องคอมพิวเตอร์ และติดตั้งซอฟต์แวร์ สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศ จากวิทยาลัยเทคโนโลยีบริหารธุรกิจสมุทรปราการ จากรางวัลดังกล่าว ส่งผลให้ผมได้รับรางวัลเกียรติบัตรเหรียญทองระดับชาติ วิชาทักษะการเขียนโปรแกรมภาษาคอมพิวเตอร์ จากสมาคมวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษาเอกชนแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สิ่งที่ผมภาคภูมิใจ คือผมได้เป็นส่วนหนึ่งของวิทยาลัยเทคโนโลยีบริหารธุรกิจสมุทรปราการ ในการได้รับรางวัลโล่ถาวร สถานศึกษาพระราชทาน ระดับอาชีวศึกษา ประเภทสถานศึกษาขนาดกลาง ประจำปีการศึกษา 2563 และมีส่วนร่วมกับวิทยาลัยในการได้รับรางวัล สถาบันศึกษาปลอดภัย ตลอดระยะเวลา 5 ปีต่อเนื่อง นอกจากนี้คุณพ่อของผม นายชยุทธการ จีราธนศักดิ์ ได้รับการคัดเลือกให้เป็นคุณพ่อดีเด่น ประจำปีการศึกษา 2565 และผมได้รับรางวัลเกียรติบัตรเรียนดีเกรดเฉลี่ยสะสม 3.93 รวมถึงทุนการศึกษาผลการเรียนดีอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ เป็นระยะเวลา 5 ปี วิทยาลัยของเรามีกิจกรรมที่หลากหลาย ตามอัตลักษณ์เด่นกิจกรรมนำกล้าแสดงออก ซึ่งเป็นเวทีให้ผู้เรียนแสดงออกผ่านการทำกิจกรรมที่หลากหลายทำให้ผมเป็นตัวของตัวเอง และกล้าแสดงออกตามแนวทางที่เป็นแบบอย่างแก่น้องๆและคนทั่วไปได้ ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน สวัสดีครับ